สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอน เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า 135 นะคะ 135 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา ของน้ำหนักนะคะ มาเริ่มที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูจะใช้ สีนะคะสองสีนี้นะคะ สีเขียวนะคะเป็นสิ่งที่ โจทย์ถามนะคะ สีม่วงเป็นสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้นะคะ โจทย์ถามโจทย์บอกนะคะ โจทย์ถามนะคะ ข้อที่1นะคะ แม่ซื้อทุเรียนผลใหญ่หนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม ผลเล็กหนัก 1 กิโลกรัม 900 กรัม แม่ซื้อทุเรียนหนักรวมกันเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะ นี่เลยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แม่ซื้อทุเรียนเนี่ย หนักทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์บอก แม่ซื้อทุเรียนหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม ผลเล็กหนัก 1 กิโลกรัม 900 กรัมนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ นี่นะคะ หาคำตอบได้อย่างไรนะคะ หาคำตอบได้อย่างไร วิธีการหาคำตอบนะคะ เหมือนเราตั้งบวกตั้งลบธรรมดาเลยนะคะ ถ้าเขาอยากรู้ว่าน้ำหนักรวมกันได้เท่าไหร่นะคะ การรวมกันก็คือการนำมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งบวกนะคะ เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ ทุเรียนผลใหญ่นะคะ ทุเรียนผลใหญ่หนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม ทุเรียนผลเล็กหนัก 1 กิโลกรัม 900 กรัมนะคะ ทุเรียน 2 ผลหนัก เราก็ทำการบวกนะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 2 บวก 9 นะคะ 9 แล้ว 10 11 นะคะ เขียน 11 ใส่ลงไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ 3 บวก 1 เป็น 4 นะคะ คราวนี้มาดูนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยของน้ำหนักนะคะ1,000 กิโล 1,000 กรัมเนี่ย มันเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเกิน 1,000 นะคะ เราต้องตัดมาใส่ เป็นตัวทดฝั่งนี้นะคะ นี่ ตัด 1,000 นะคะ ตัดมา 1,000 อันนี้ก็จะเหลือ 100 นะคะ จาก 1,000 มาอยู่ฝั่งที่เป็นกิโลกรัมนะคะ ก็จะได้ทด 1 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 100 กรัมนะคะ 4 บวก 1 เป็น 5 นะคะ ข้อนี้ตอบ 5 กิโลกรัม 100 กรัมนะคะ มาดูข้อข้างล่างนะคะ แสดงวิธีทำวิธีการหาคำตอบข้อข้างล่างนะคะ แสดงวิธีการหาคำตอบ ข้อข้างล่าง แม่มีเนื้อไก่ 900 กรัม ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่มเนี่ย เป็นการบวกนะคะ ซื้อมาเพิ่มเป็นการบวกนะคะ บวกเพิ่มอีก 1 กิโลกรัม 500 กรัม แม่มีเนื้อไก่ทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะคะ สีม่วงนะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็จะเป็น ตามนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ เป็นข้อมูล 2 ชุดนะคะ 900 กรัมกับ 1 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แม่มีเนื้อไก่ทั้งหมด กี่กิโลกรัมนะคะ ทั้งหมดก็คือการ บวกนะคะ ข้อนี้เป็นการบวกนะคะ เราก็เอามาเขียนนะคะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ เขียน อันนี้กิโลกรัมกับกรัมนะคะไว้ กิโลกรัมกับกรัมนะคะ เขียนไว้เลย วิธีทำนะคะ แม่มีเนื้อไก่ แม่มี เนื้อไก่ 900 กรัมนะคะ มันไม่มีกิโลกรัมก็ใส่แค่ 900 นะคะ ซื้อเพิ่ม อีก 1 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ แม่มีเนื้อไก่ทั้งหมด คราวนี้เราก็มา หาคำตอบกันนะคะ หาคำตอบกัน หาคำตอบกันนะคะ โดยการตั้งบวกนะคะ 0บวก0ได้0นะคะ 0บวก0ได้0 9บวก5นะคะ 9บวก5เป็น14นะคะ 9บวก5เป็น14 1ไม่มีตัวบวกนะคะ ชักลงมานะคะ คราวนี้ เราก็จะใส่หรือนะคะ หรือเพราะว่า1กิโลกรัมมันเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ อันนี้ 1,400 นะคะ มันเกินนะคะ เราจะต้องทำการนำมาทดนะคะ ตัดออกแล้วก็นำมาทดนะคะ ตัวนี้จะแยกเป็น 1,000 กับ 400 นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ 400 1,000 นะคะ ข้ามมาอยู่ฝั่งที่เป็นกิโลกรัมนะคะ ทด 1 ปึ๊บนะคะ บวกกันเป็น 2 นะคะ ข้อนี้ตอบนะคะ แม่มีเนื้อไก่ทั้งหมด 2 กิโลกรัม 400 กรัมนะคะ โอเค ข้อนี้ตอบ 2 กิโลกรัม 400 กรัมนะคะ โอเค แค่นี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหา ข้อนี้เป็นการบวกนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ